จะถือเงินสดทำไม เมื่อมูลค่าน้อยลงทุกวัน นี่คือโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งเติบโตชนะเงินเฟ้อจากผลตอบแทนต่อเนื่องนาน 20 ปี ด้วย Universal Investment Property ครั้งแรกกับโอกาสการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ 4 รูปแบบใหม่จาก Origin ทองหล่อ World ที่ดีที่สุดที่เคยมีมา ด้วย Freehold Mixed Use ขนาดใหญ่กว่า 6 ไร่ บนทำเลใจกลางทองหล่อ ที่ Capital Gain เติบโต 8-10% ทุกปี ครั้งแรกที่ให้คุณถือครองกรรมสิทธิ์โครงการ Mixed Use ในรูปแบบ Multi Investment ประกอบด้วย Hotel Service Residence ที่พักอาศัยบริการระดับโรงแรมเต็มรูปแบบสำหรับการอยู่อาศัยระยะยาวเพื่อการเช่าอย่างต่อเนื่อง Lifestyle Retail จุดนัดพบแห่งใหม่ที่รวบรวม Fine Dining Restaurant และ Lifestyle Shop หลากหลายไว้ในที่เดียว Mediplex ศูนย์รวมบริการดูแลสุขภาพและความงามอย่างครบวงจร ที่จะเป็น World Wellness Mega Trend ใหม่ Hybrid Office พื้นที่ขยายธุรกิจรูปแบบใหม่ พร้อม Business Lounge และ Showroom เพื่อรองรับลูกค้าคนสำคัญและเทรนด์การทำงานในอนาคต Completed Ecosystem การเกื้อหนุนกันที่สร้างผลตอบแทนจากสินทรัพย์ทั้ง 4 รูปแบบอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง และมั่นคง โดยมีขั้นตอนลงทุนดังนี้ เมื่อคุณทำการซื้อสินทรัพย์จากโครงการ Origin Property จะนำพื้นที่ทั้งหมดมาบริหารการเช่าด้วยทีมงานมืออาชีพ จากนั้นนำรายได้รวมจากสินทรัพย์ทั้งหมดมาหักค่าใช้จ่ายรวมในการดำเนินงานต่างๆ แล้วมาปันผลกำไรตามสัดส่วนการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ นี่คือ Multi Investment ลงทุนครั้งเดียวได้ผลตอบแทน 4 ทาง ตอบโจทย์ผู้ลงทุนไม่ต้องเสียเวลาในการหาผู้เช่า หรือเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการดูแลห้อง ให้คุณมีอิสรภาพทางเวลา พร้อมรับรายได้อย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ห้องของคุณจะไม่ได้ถูกปล่อยเช่า มอบสินทรัพย์เป็นรางวัลให้ตนเอง และส่งต่อความมั่งคั่งที่มั่นคงในวันข้างหน้าให้กับคนที่คุณรัก โอกาสการลงทุนเพื่ออนาคตที่ดีที่สุด จาก Origin ทองหล่อ World